น่ะจนมันเศร้าโพดไปเลย น่ะมัวจึงไข่จนออก
มันก็หอมแต่ว่า
อันเนี้ยพวกมันสด กินจังหน่อยก็พอแล้ว
ป๊าดพี่น้องกุ้งเฮา กุ้งกับปลาบึก ตำแซ่บๆซื้อมาตั้งแต่มื้อมาแต่เซมื้อนะ
ไปซื้อมาแต่จ้ะ
เดี๋ยวลวกกุ้งกับปลาหมึกเฮาแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาสวยก็เลยจ้ะ
มื้อนี้ได้อาหารดี ตำ
เติมกุ้งเนาะ
ตำกุ้ง
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดียามแรกเด้อ
นี่ฮะจะมาเฮ็ดเมนูตำมันเนาะ
มื้อนี้เราสิมาต
อ่ะ
กินแต่ว่าข้าวปุ้นแน่นี่นี่
ำ กุ้งพี่น้องเอ้ย
เออทีมนะทีมนะ
ฮะ ยังยังเดี๋ยวคอยสิเก็บเองก็ได้ หรือว่าเข้าตู้เย็นแบบว่า
ทีมเนี่ยนะมันกูซื้อมาแต่เหมือนนั้น
ตอน กุ้งเฮา
โอ้ขอบคุณบ่ เห็นแต่ว่าตอนใส่เป็นว่าพี่น้องเลยนี่
เห็นหั้นแหละในคลิป
กูอาย
โอ้แบบสิใส่ล้างกล่อง
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
กุ้งเฮากับปลาบึกเฮาลวกแล้วแหละเนาะพี่น้อง
กูก็มักใส่ดังกล่องใส่ลายอยู่นะก่อน
เอาเถอะนะ
เพราะความเป็น
เออเอาใส่เอาใส่กระถุงมาล่ะ
น้ำตาลปี๊บมันนะพี่
แก้วน้ำตาลปี๊บในตู้เย็นแล้วไปหาไป ตาลในถุงเด้อ มาจองกิน
ตามกินน้ำเนี่ยเฮ้ยสารกินเอา
คอยว่าสิให้บ๊อบบี้เป็นคนตำเดี๋ยวปีใหม่สิเป็นคนปรุงเนาะ
กินส้มยามแลงพี่น้องเอ้ย หาก็กินข้าวแล้วหว่างหนึ่งนี่ กินส้มต่อเลย
กินต่อเนื่องเนาะ
นิ้วมันตาจักอยู่ปีน้ำตาลปี๊บ
เออ เอาบวงมานำด้วยล่ะ
อ่ะแล้วไหนได้พี่
ใส่ได้ไว้หนองคอยเหมือน
ใช้ประแดกบ่
สบายดีกล้องในที่ปีหนาวทางนี้
แล้ว คือจะ
F
สวัสดีป้าลุงบ่
เอฟ ซี เว้าเจ้ามื้อนั้นว่าเจ้าเครียดข้อย
สบายดีป้าลุงไว้ไว้ บ่
บ่
พอแล้วสวัสดีป้าลุงก็จะใส่เอาใจ
โอ้ยพอแล้วเพชรแต่สบายดี
ป้าลุง
บ้างควบกูนะ ว่ากูรักมัน ตามใจมันมื้อนา เอาไปเด่นจะได้เด้อ
ว่าเอาโทรศัพท์ให้เด่นเนาะ
เอาไปเด่นจะได้เด้อบุญต้องแหงเลยเป้า
คอยก็เอาสไลเดอร์ให้เพิ่นเด่นคือกัน
เฮ้ย ปีหนาวพี่นี่นะ
กินนะฮะอันนี้
ปีหน้าหาอายแน่นี่
กินนะฮะอันนี้ไป
อย่าเข้าไปใกล้ร้ายหันโคกหันเด้อบ่ย้านบ่
ย้ำมาพี่ย้ำมาหาอาพี่ไว้ไว้
อย่าไปหาอา
เอามาปีพอแล้ว บักนองบักหน้า อีปีเฮ็ดมันบ่ได้กินดอกเสอะๆสะๆ
เบส ใจเย็นๆใส่บะขามก่อน
พี่น้องเอ้ย ใจข่อยฮ้อนคืออีหยัง
กินอันนี้ซุนนี่สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใจห่อนคือผู้เขาไว้มันกำลังปะถู
ใจมันบึนบัดบึนบัด
เอ้าขอไปมะนากับปีใหม่เจ้าหูบ่ขอยว่าปีใหม่น่ะน้ำเย็น
น้ำเย็น
น้ำเย็นเพื่อสิหายเย็นเพื่อสิได้เดินเพื่อสิได้ไป
ใส่ใส่อีกบักเด่นหาใส่ได้เสร็จแล้ว
นักกว่าปีใหม่ก็คือ เจบีเจคอย น้ำแข็งอ่ะนะ
เย็นเกิน
เย็นน้ำแข็งโดก็บอกเพื่อสิละลายปีใหม่นี่ยังว่าน้ำเย็น
อย่าบอกที่ด่าจะสิบางกล่องเป็นนางสากินไป
ไปไปออกมาถ่ากินไป
มักพริกหยวก
อ๋อ
มักพริกโมเพชร
สบายดีเนี่ยน้องนิ้ว
สบายดีป่ะลุงไว้ไว้
สวัสดีป้าดู สวัสดีป้าดูไม่โอน
สีสัน
มันก็ได้ใส่ปี
ก็อาจองไปนะ
ท่านใส่ปลาแดกวะนี่
ยังยัง เอาจองมาวัดเบิ้ง บ่ขอยสิเอาขอยสิเอาปลาแดกอีแม่นำเพราะว่าอีแม่เราปรุงปลาแดกแซ่บ
โอ้ น้องเอ้ย คือว่าเป็น
เป็นตัวอย่าง
เป็นตาแซ่บแท้เป็นตาย่านเป็นตาแซ่บ
เอาใส่เดี๋ยวว่าปีบักหน้าว
ยังยัง
สิใส่เองหมา
ใส่โดดใส่ใส่
ใส่ปี
ขนาดบ่ทันได้ใส่น้ำยังแบบ
ใส่ดิ
เครื่องโคกอะ
คัน คันมึงเสียจะปานนั้นกะบ่คัก
<laughs> เครื่องครกเลยตั้งแต่แต่ตอนนั้นนะ
พอแล้วพอแล้ว คือบ่คนเนี่ยปี
ตั้งแต่เครื่องปรุง
แต่แต่เครื่องปรุงกับตอนเอาพริกกับเครื่องครกเลยพี่น้องเอ้ย
เอากุ้งให้มันจำนวนหน่อย
เลยต้องเพิ่มอันนี้จำนวนหลายๆบัดนี้บอก
เพิ่มเครื่องปรุงอ่ะ
โอ้
บ่เข้มข้นปานใดเด้ออีปีใส่ปลาแดก
จำนวนใส่อีกบ่พอก่อนบ่
เอามาบ่ทันแหละ
ใช่
อิหยังก็เวอร์
ป้าว่าที่ใส่เบิดหัน
อือ
อ้าโธ่
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่ได้แซ่บได้
เอาบ่วงมาก้อยสิปี
แซ่บบัดนี้
ใส่แล้วว่าปีน้ำปลา ขออนุญาตชิมนะ
เอาใส่ขอชิมเองก็ได้
บ่เชื่อมึงนะ
น้ำปลาบ่
เป็นจังได
น้ำปลาน้ำปลา
ขาดน้ำปลา
เอา
ข้าวปุ้นนั่นเอาไว้ยุบหรือเอาใส่เลยจ้ะวะ
ตำใส่กันด้วยพอวะ
อีกนิดนึง พอพอ
ตามใส่กันเลยเนาะ
ใส่ได้ปะ เซฟบ๊อบดอกเหมือนนี่พี่น้อง
มามาใส่ด้วยมาเด้อ
ใส่คำครึ่งหนึ่งก้อนข่อยว่า
เครื่องนึงพี่
มันหลายโพด
มึงสิกินเบิดบ่
โอ้ยเอาลงนะ
กูอิ่มเขาแน่นะ
มันเหมาะสมกับเครื่องปรุงไหมเครื่องปรุงทำมา
โอ้พี่น้องเอ้ย มันเป็นแต่แสบแท้ น้ำลายแตก
คันคอยเบิ่งคลิปเนี่ยมันขึ้นนี่สิบโมงมามื้อนะเขายังลุกมาตำกินคนเดียว
น้ำลายแตกยาวๆ
ใส่ได้บ่
เอามา มามา
มันมีน้ำมีน้ำ
ลวกปลาหมึกหน่อยแล้ว
นั่นเดี๋ยวยังบ่ค่อยว่า
ลวกหลาย จังดวกบักได้ได้กูยังเอาไปเอามาใส่อีกได้หาอัน
มันโหดอะ ปลาหมึก
ปลาหมึกก็ เอาถึงเนาะ
อืม แตกยาวๆ
เอามาเปลี่ยน
พี่น้องเอ้ย บ่ได้ บ่ได้กินหลายมื้อเลยบ่ได้กินแต่ดนเลย
ไปกินกระดนแล้ว ตอนหาใส่มือจ้ากระปุนมันเสียเนี่ย น้ำปลาด้วย
น้ำปลาบ่ได้ปลาแดก
น้ำปลา
แล้วแหล้วเนาะพี่น้องมีแต่ซิมเบิ่งคันรสชาติมันบ่โอเคก็ปรุงแหน่จักหน่อยเนาะ
เต็มโคก
อืมคือมันเส้นยาวเส้นดีเด้อ
อืม
พ่อกับพ่อ
พอเลยเนาะ
ด่า
โอเคเลยพี่น้องไปบัดนี้ไป
ลากมาตั้งแต่พื้น
ตั้งกล้อง สุดยอด
ถอกพี่ถอก
เพื่อมังหน้าวะ
บอกก็แล้วเอาดู
ตามข้าวปุ้นแม่นบอก
ตำข้าวปุ้นใส่
ตำข้าวปุ้น ใส่ปลาบึก
ปลาบึก
ใส่อัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อ
แต่เดี๋ยวเหลือบ้านในเส้นจักหน่อยมา
ไปพี่น้องมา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 
ไอ้ลายเจ็บคอ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ซิมก่อนเนาะ
บ่บีบ่กินบ่
อุ้ย
ตำข้าวปุ้นยั่วๆจ้า ตำข้าวปุ้นยั่วๆจ้า
เมื่อมื้อนะข่อยเห็นเขาเห็ดตามกินเด้อเด้อสิบโมง ลุกมาตามกินคนเดียว
อันนี้จะเสี่ยงปีใหม่
บ่ข่อยข่อยว่าเจ้าบ่กินข่อยย้านเจ้าบ่
พี่ครับ
เออ
อาจารย์ให้เฮาโหลดนะ
แล้วค่ะ
เออจะสั่นล่ะ
ตัดได้ก่อนมึง
กินคือในคลิปน่ะนะบวบบวบ
สวัสดีพี่น้อง
อืม เสียงดังเป็นตาแสบ มันจะแบบ
เพชรเพชรบ่สู
พักแสบ เผ็ดอยู่
เบิ่งทรงคือสิเผ็ดเด้อ
อันเพชรบ่ทรงสยามมันหน้าก็คือบ่แตก
อืม
ตอนปลาหมึกเห็นได้แสบ อืม
แซ่บ กุ้งแก่แบบนี้
อืม
ยันมาแก่
บ่แก้กันยำคือกินน้ำมันก็คายขึ้น
ยังยุบได้เนาะ
กินเลือกเปลือกแล้วยุบแล้วนะ
คือแซ่บใช่ปะ
ข่อยบ้ามันอยากติดติดหวานนิดหนึ่งได้ตัวนี้
แซ่บเนาะ
อืม มันอยากติดหวานนิดนึง
มันก็แซ่บอยู่
คันคนมากินหวานจังหน่อยนี่เออแบบ perfect
โอ้ยกินข้าวอิ่มใหม่ๆเลย
อืมต้องบ่ผักมันเขา คือข่อยนะ
อืม
แซ่บพี่น้องเลย
นี่ต้องกินจังสิ
มือยุบตัวนะเออ
อืม
เนาะ
เนี่ยมันง่าย
ซากเอาลูกเนาะ
บ่บีใส่จนมันติดหวานเนาะข่อยยังว่าหวานเลยติดหวานนิดนึง
พอแล้วคนค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะกินเป็นเปลือกมันก็ได้เนาะ
น้องอดไปใจอ่ะ
ใส่บับแล้วเนี่ย
อ้นไปไทยปะ
บับมาออกบ้านได้
น้องอดไม่ไหวเหนียว
นี่ไปเบิ่งน้องมั้งครับดูนะไปเบิ่งมั้ง
เบอร์บางหน่องล่ะ
ไปให้ปานบ่
เกลียดบ่จะเอาลงมา เกลียดตายแล้ว เขาอด
แต่ใจก็บ่ปากเนาะ
มันเหยียดย่างงอกไปเลยได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ปาก
บ่ได้ปากไผไผเอิ้นก็บ่ค้านอีกเนาะ
ไอ้เอิ้นบ่หาบ่บอกให้อีกไปอยู่พุ่น
จักไปดีอยู่ไส
ไปอยู่มุมใดมุมหนึ่งในเฮือนเฮาเอิ้นก็บ่ปากบัดนี้
อยู่ว่าอีบ๊อบมันไปขดหา
เห็นบ่
บ่
ฮะ
ยืนบนนอกกับบ่เห็นนะ
ไปให้ปานจ้ะ
คนห้ามเออคนได้
จะสร้างแล้วมาจะสร้าง
ว่าหาทำบ่
อืม
โอ้ยกูว่าขามึงสิน
อืมเพิ่นดีอยู่ในเฮือนอยู่แจประตู
เออแม่งบ่ปาก
เห็นบ่ เอฟ ซี คอมเมนต์ตอนไปบุญนะเพิ่นเกลียด
เรียกใช่ปะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเห็น
อืม
อยู่พุ่น
เผ็ดเนาะ
แม่นบ่เสียงมา
แซ่บดินะมันมันชอบ
นี่บ่กินบ่ล่ะ
บอกมานะ
แซ่บเนาะตำข้าวปุ้นเนาะ
เอามันก็ได้ขอเผ็ดขอบ่ไหวได้
สิไปใส่
ไม่มันเผ็ด
มันนัวกว่าตำบักหุ่งฮะ
กินเผ็ดบ่ค่อยได้ไปแล้ว คันแซ่บดินะมันกินต่อไป
เออ ตอนนั้นมันบ่กินว่ามันกินง่าย
แซ่บแซ่บเผ็ดอ่ะ
ว่า
เมียกินได้เสย
ไปล่ะมามามา
ถอยให้ไปแม่นก่อนซะ
โอ้เสียวอย่านี่มันกิน ทอดไปเช็ดตัว ถามอัพ
อีแม่กินไหนเซยเก่งป่ะ
กูสามารถเราบ่เก่งอ่ะ
แซ่บ
แซ่บ อ่ะสอบ
แซ่บไปดิ
ไปบ้านกูกินนะกูมึงจะกิน
อืมให้เรากินตัวเดียว
เอาขั้นกุ้งด้วยเลยนะจ๊ะ แซ่บได้ปะเนี่ย
คือเผ็ดแต่ว่า
เจ้าว่าพักในอันนั้นได้ดังคือกูใส่ถุงยางไปเอาของกูมาแล้วไปจากกูว่าป้าไปปลูก
บ่นา กูใส่ถุงยางแบบมันเหี่ยวใช่ไหม
แสบเนาะมันแสบดิดมันชื่อเนาะ
ดูได้ กะมันบ่
เออทั้งการทั้งยาง
แสบปลายดิด เลยกินต่อไปละ
มาทั้งยาง
ถุงยางไงเนาะ อืม
อีเมลแล้วก็ไป
เห็นบอกอดบ่บอกอดไปสุดบ่ เอาไฟเทป
ตามนี้ยังตามหัวปุ่น
อืมนะแซ่บ
เอา พอแล้ว
พอแล้ววันนี้อัน
เผ็ด
เขาปุ่นอีหยัง
อืม
ข้าวปุ้นซื้อบ่
ปุ่นดวกบ่
บ่บ่
น่าจะเขาปุ่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
เลยว่า
มันแปะแล้วออกไป
อัน
อันที่มันเทสก็เอาข้าวปุ่นลงอีกทีข้าวปุ่น
อู้เว้ยคนไทยเห็นของน้อยๆนางโดนเนาะ
เอามาใส่อีกติ๊กกับ มันเผ็ดกระดังแดง
นี่ข้าวปุ่นยังอยู่ในหมอน
หิวข้าวเลยบ่ได้กินข้าว
แสบเบิดไป
ไปกินให้มันส่วง
ปกติของน้อยๆมันถือบ่
มันน้อยๆกูอยากมันอยากเขากูอยากมันบาดแดง
เอาล่ะพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำข้าวปุ้นกับอันนั้นกิน แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
เบิ่งข้างหลังจนเบิดพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี สู่ทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชม ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย